One, two, three, four.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปทำขนมจากญี่ปุ่นกันนะคะ นี่คือของสิ่งที่เราจะทำกันคืออันนี้ค่ะ นี่ค่ะกล่องพิซซ่า
ยูโรพิซซ่า
นี่เป็นพิซซ่ามีพิซซ่าน้ำแล้วก็มันฝรั่งกันนะคะ ดูซิว่าวันนี้เราจะทำแล้วมันมันจะกินได้ไหม
เออถ้ากิน
เพราะว่าเราทำอาหารไม่เป็น ใช่เราเราเราทำขนมเป็น ถึงแม้จะกินไม่ได้ก็ตาม แต่เราจะให้กีตาร์คนกิน
อ้าว เออใส่มงกุฎเลยเสือเป็นเชฟ
อ่ะอ่ะอย่าพูดมากเจ็บคอแกะเลยอ้ายขาด
ให้หนูแกะให้
แค่แกะก็ไม่รอดแล้วทุกคน
จะทำจะรอดไหมนี่
กล่องอ่ะดูน่ากินแต่เราทำจริงๆจะน่ากินหรือเปล่า
ดูสิ
อย่าพึ่ง นี่เขามีแบบอย่างนี้ให้เราด้วยไหนดูสิไอ้ขั้นตัดซีซัวเลยนะคะ อันนี้คือวิธีทำนะทุกคนทุกคนสามารถถ่ายรูปก็ได้กีตาร์ช่วยหน่อย
ดู
ใกล้กล้องกว่านี้ ใกล้ไป ใกล้ขยับออกมา เออ ตรงนั้นแหละ โอ้ น้องเรานี่ โอเคค่ะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ ที่เราจะทำกัน อ่ะ มา ขั้นตอนแรก แกะถุง อย่าเพิ่งแกะ น้องเรานี่ใจร้อนมากๆเลยอะแล้วก็เนี่ยแทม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 นี่
เจ
นี่สิ่งที่เราต้องใช้ก็ที่เห็นเมื่อกี้นะคะ มีกรรไกรถุง ถุงอันนี้ก็มีประโยชน์นะทุกคนห้ามทิ้งเด็ดขาดเลยแล้วก็มีแก้วน้ำ
พิซซ่า
แล้วก็มีกีตาร์
ที่ทิ้งขยะ
ไม่ได้ อันนี้ต้องใช้อยู่ลูก ไม่งั้นพี่คงฉีดต้องนานแล้วแหละ โอเค ทุกคนเรามาทำกันเลย อันดับแรกนะคะ เขาบอกว่าให้เราตัด ตัดฝาก่อนนะคะ ตัดฝาสิ่งเล็กๆก่อน
นี่อะไร นี่อะไร
ตัดก่อน เดี๋ยวเพิ่งเด็กเดี๋ยวเพิ่งเด็กน้อย
สีขึ้นอยู่ เออ
อือได้แล้ว จากนั้นมาก็ตัดช่องเล็กๆ เออโอเค ได้แล้วค่ะ ผ่าน step หนึ่งเช็ค โอ้ยมีต้องหก step ทุกคน ทุกคงทุกคน แล้วก็เขาบอกว่าให้เราเติมน้ำเต็มถ้วย ถ้วยฝาอันนี้ค่ะทุกคน เราห้าม เราห้ามเต เอ้ย ห้ามเท ให้มันแค่ครึ่งฝาค่ะ โอเค ต่อไป step สองเลย โอเคกีตาร์แกะถุงสีแกะถุงของอันนี้ซะ แกะถุงฝั่งอันนี้ ใช้เด็ก ใช้เด็กแกะ แกะมา เอาถุงสีเหลืองมา
เดี๋ยวแกะให้
นี่ถุงสีเหลืองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำกันเลย แล้วซึ่งใช้คนละไหน คือเราอ่านญี่ปุ่นไม่
ย่า
คือเราอ่านญี่ปุ่นไม่ออกนะทุกคน เราจะดูจากจากรูปเอา อืมโอเค เทใส่ถ้วยอันใหญ่นะคะ ต้องระวังหก
ระวังให้ห้าวและอย่าประมาท
ทำเองไหมล่ะ
โอ้ไม่เอา
ตัดก่อนนะคะ ชึบโอเคแล้วก็ตอนนี้ก็เทใส่แก้วนี้เลย
เท่
เออหันหน้าอย่างนี้เออทุกคนจะได้เห็นนะคะ เทเลย เอ๊ะ มันน้อยไปไหมอ๋อนี่ไงได้แล้ว เต็มเลยค่ะทุกคน อุ้ยมันต้องน่ากินมากๆแน่ๆเลยอะแค่สีผมก็ดูน่ากินแล้วเป็นผมนมเด็กเลยอะ
หืม
เทเลยค่ะทุกคนอ้ายทำไมมันยังไม่ออกสักที เออออกสักโอเคนี่เดียว อีนี้เราก็เอา
เราต้องเอาให้หมดถุง แล้วเราต้องใส่อะไรต่อพี่บอกหนูเลย
ไม่ไม่บอกต่อไป
ด้วย
ตักน้ำใส่กีตาร์ตักน้ำหนึ่งถ้วย อ่ะแห่งนี้ใช่ไหมแล้วก็ตักอันเนี้ย ตักน้ำแล้วก็ใส่อันนี้ทั้งหมดสองถ้วย
ให้หนูตักเองเหรอ
ใช่ตักเองทั้งหมดสองถ้วยแล้วจะได้ทำเองไงอยากทำไม่ใช่หรอเห็นพี่บอกเห็นบอกว่าอยากทำ
อันนี้เหรอ
โอ้ทำไม่เป็นอีกปล่อยปล่อยมาปล่อยทำได้
อ่ะ ลองทำหน่อย
นี่อย่างนี้เดี๋ยวนะ ตักอย่างนี้ค่ะหนึ่งถ้วย
อืมทำช่วย
ตักให้เต็มถ้วยนะคะเสร็จแล้วก็เทอย่างนี้ ทั้งหมดสองถ้วยอีกถ้วยหนึ่งอีกถ้วยหนึ่ง
อืม อีกถ้วยหนึ่ง
รอดไหมเนี่ย เอิ่มกีตาร์ กีตาร์ค่ะ
<laughs> ก็บอกให้คนไงนี่ไงคน
อันนี้มาพี่ช่วย โอ้ยหกเลยกีตาร์ น้องเราทำหกเลอะเทอะไปหมดแล้วทุกคน
อุ้ยหอมอ่ะ
นี่ใครทำหกเลอะเทอะเนี่ย หึ ใครบอกใครทำหกยกมือขึ้นนั่น
<laughs>
ไอ้หมอนเราซื้อให้เขาใหม่แล้ว
แพะรับเปล่านี่คนไปเรื่อยๆนะคะ
เขาก็ใหม่จะเอาหรือ ไปเลือกทิ้งไปเลยเอา
ไปเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวซื้อเขาใหม่ชุดหนึ่งชุดนอนจ้า
อุ้ยเริ่มติดกันเป็นก้อนแล้วค่ะทุกคน
โอเคเสร็จแล้ว อยากกินนะกลิ่นหอมมากๆเลยทุกคนโอเคต่อไปตอนนี้ต้องแปะแป้นพิมพ์แล้วนะได้มือสะอาดหรือเปล่า
พี่ชาย มือหนู เพิ่งไปทิ้งขยะมา
โอเคต้องจะไปล้างมือเลย น้องเราล้างมือวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบรอบแล้วทุกคนวันหนึ่งต่อไปเราจะ ตักใส่นี้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ที่ที่ต้องให้น้องล้างมือสะอาดเพราะว่ามันต้องกดนะคะมันต้องกดแป้นพิมพ์ไม่ใช่ว่าเราจะแกล้งน้องใดๆ นี่เทเลย ตักอ้ายติด กลิ่นหอมมากๆเลยทุกคน ใครอยากซื้อได้ก็ไปซื้อที่ดองกี้เลยนะคะประเทศไทยก็มีซื้อที่ดองกี้ได้เลย มีหลายแบบมากเลยทุกคนเราหยิบทั้งหมดสี่แบบมาอันนี้เราแบบแรกนะคะที่เราเอาที่เราเอามาทำจ้ามานี่เร็วโอเคกีตาร์นี่ทุกคนใส่เรียบร้อยแล้วให้กีตาร์กด กดไปเรื่อยๆ
ว้าวไม่ใช่กดสวยจัง ขอลองกดหน่อย
โอเคทุกคนเราก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเวฟกันเลยนี่ไปแล้วนะ
Two thousand years later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้กลับมาแล้วนะคะเราเวฟเสร็จแล้วทุกคนกลิ่นหอมมาก เสร็จแล้วแล้วเขาบอกว่าให้เราตัดทั้งหมดสี่ท่อนโอ้ แล้วข้าพเจ้าจะตัดได้ไหม
ไม่รู้สิมันกรอบเกิน
ไม่เป็นไรทุกคนเราตัดได้อยู่แล้วใช่ไหมกีตาร์
ใช่หรือว่าต้องคว่ำออกมาก่อน
นี่ น่ารักมาก ทุกคนน่ารักมากเลยแต่ตัดก่อนนะนี่ถ้าใช้ถ้าใช้อันนี้ช่วยมันจะมันจะได้ไม่หกไปไหน
มันดูกรอบนะ
น้ำลายไหลแล้วทุกคน
มันน่ากินมากเลยอ่ะ
กินไม่ได้ได้กินไม่ได้มันกรอบ
อ้าวแต่หนูอยากกินนะกิน
เอากินได้กินได้กินได้เราเล่นเราเล่น
กินได้แค่สองชิ้นนะ
โอ้โหมันก็มีสี่ชิ้นนะกีตาร์
เออเราต้องแบ่งกันคนละสอง
เอออ๋อทุกคน วิถีคนวิถีคนไทย ฉีกเลยค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้เองง่ายๆปรบมือ
ไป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 
ง่ายๆฉีกๆเลยแต่เราต้อง
นะ
อ๋อนี่ไงเขาต้องให้เราตัด ตัดตัดตัด
เราใช้อะไรก่อน
ไอ้อย่างนี้ดีกว่ากีตาร์ตัดตามรอยใช่ไหม เข้าใจไหม
ตัดตามรอย
อืมใช่ที่ใช่ตัดตามรอยเข้าใจไหม แล้วทำด้วยกันเนี่ยค่ะทุกคนเขาต้องคอยแบบดูน้องด้วยนะถ้าน้องจะใช้กรรไกรค่ะทุกคนไม่อย่างนั้นอาจจะอันตรายได้แต่คืออันนี้น้องกีตาร์ใช้กรรไกรเป็นแล้วใช่ไหม ต่อไปนะคะ ต่อไปต้องใส่ถุง หายไปไหนโอ้ กีตาร์เอ้ยไว้ข้างล่างทำไมมองไม่เห็น ใส่ถุงสีส้มนะคะนี่เลย ตอนนี้ถ้วยหน้ายิ้มว่างแล้วเราก็จะเอาขนมหน้ายิ้มเราไว้ในนี้
เจ๊เจ๊เจ๊
กลับมาแล้วเหรอ มันไม่ต้องกลับมาก็ได้
กลับมาแล้วพร้อมกับมงกุฎของซินเดอเรลล่า โยโฮ จะเซอร์ไพรส์ไง
โอเคเราเอาไว้ในนี้นะคะตรงนี้ค่ะนี่เสร็จแล้วดิกถูกเลย ชิปต่อไปอันอันลำดับที่สามใส่ถุงสีส้มๆกีตาร์ตัดรอเลยนะ
ตัดตรงนี้เหรอ
ตัดที่พี่บอกรอเลย
ใช้มือฉีก
อุ้ย เดี๋ยวนะ โอเค ชุบ เราทีเลยนะคะ
แบบนี้ใช่ไหมพี่ชา แต่หรือว่าตัดตรงนี้ไปเลย
ตัดทะลุเลยลูก
ตัดทะลุประตูโดราเอมอน ดูโดราเอบุย
ตัดให้ถึง
โอเค
ตัดให้ถึงไอ้ตรงสีชมพูอ่ะ
ติหมอว่าฉีดยาแล้ว
ระวังตัดนิ้วตัวเองนะ
พิซซ่าโอเคหรือยัง
เออน้องเราตัดเก่งนะเนี่ยใช้ได้ ต้องให้แบบเป็นพ่อครัวอันดับหนึ่ง เชฟตัดกระดาษ
แต่ตรงนี้เขามีไว้ทำไม หรือว่าเขาจะให้เรา
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอพี่ก่อนทำแค่นั้นไปก่อน
เขาจะให้เราวางอะไรบางอย่างตรงนี้แน่ๆเลย
ใช่มันต้องวางของ โอเคเสร็จแล้ว
มันเหมือน
เฮ้ยอันนี้แป้งอันนี้น่าเป็นแป้งพิซซ่าแน่เลย
ถ้าได้ได้คุณจะเลือกอันไหนก็ได้ที่เป็นซอสเสร็จ
ไม่เลือกคนไม่เลือกกีตาร์
อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> โอเค ต่อไปอันนี้ต้องตวงน้ำทั้งหมดสี่ สี่นะคะ มือไม่ไม่เช็ดมือก่อนไป สองเราอีกแล้วเราต้องเดินอีกแล้ว <laughs> แล้วเนี่ยทุกคนเอาเอาเอาไปแกะด้วยเอาไปแกะด้วยแล้วก็ไปไปอ้ากีตาร์ไปละ น้องน้องเราเป็นเป็นไปละ เอาไว้ตรงนี้ อ่ะไปเช็ดมือเนี่ยทุกคนน้องอ่ะไม่น่าถึงน้องเราผอมกว่าเราอีกเพราะว่าน้องเขาเดินวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบรอบแล้วไปล้างมืออ้าวลืมนับเลยกี่ถ้วยแล้วเนี่ยสามต่อไปถ้วยที่สี่นะคะ ถ้วยที่สี่โอเคครบแล้วโอเคทุกคนเราจะมาคนกันเลยยูฮู
รอหนูคนด้วย
ไม่ไม่ต้องคนเธอคนไม่สวย
ไม่หนูคนด้วย
อะไรได้ไอ้น่าคนไหม
กินหอมจังเลยพิซซ่าได้เลย
น้ำลายกระเด็นค่ะ โอเคให้น้องเราคนก่อนนะคะจะอ่านออกไปใช่แล้วพวกเขาบอกว่าให้เราปั้นเป็นกลมๆนะคะ กลมๆเสร็จทั้งหมดสองลูกแล้วก็มาแปะใส่จานพิซซ่าที่เราเตรียมไว้ งั้นเดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวเราจะเป็นคนตัดถุงก่อนนะกีตาร์เป็นคนคนนะคะ นี่เราตัดก่อนเลย ว่าเราตัดกรรไกรนะคะทุกคนให้ตัดแบบช้าๆนะทุกคนเพราะว่าบางทีถ้าเราตัดรีบๆเกินไปอาจจะตัดนิ้วเราขาดได้นะคะ ใช่ไหมต้า
ใช่เดี๋ยวหนูเป็นให้
โอเคให้หมดสองแผ่นนะคะทุกคนเราได้แล้ว
แบ น
นี่เป็นที่วางนี่เราได้ฐานแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยวางอันนี้เนาะค่อยวางเจ้าสไมลี่แล้วเผื่อว่ามีใครบัตรตกขึ้นมา ก็จะอดกินนะคะ
เสร็จแล้ว
ได้เสร็จยัง อืมใช้ได้ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเขี่ยๆหน่อย
เขาบอกให้เราเขี่ย แล้วป้าไปกลมๆ
อืมใช้ได้เนี่ย อ้าว อ่ะไปล้างมือ ไปล้างมือ
เออ ไม่เห็น
ไม่ได้ไปล้างมือ
เช็ด
ไม่ได้ไปล้างมือ
อ้าวมันหก
ไม่ได้ไปล้างมือ
นะ
ไปล้างมือ
นะ
ไปล้างมือ
นะ
เดี๋ยวไม่ให้กินนะ
ก็ได้ กันฟู
ทุกคน ใครช่วยฉันนับหน่อยนะว่ากีตาร์เดินไปกี่รอบแล้ววันหนึ่ง
กันฟู
ไปล้างมือจะปั้นเลยนะคะ มือเราสะอาดนะทุกคนเราเป็นพยานได้ ไม่ได้เหมือนกีตาร์ที่ที่มือสกปรก <laughs> กีตาร์ได้ยินด้วย
โอ้ยดูดู
โอเคปั้นเป็นกลมๆให้เท่ากัน
ไหน ทำไมมันเป็นเศษแบบนี้ต้อง
ช่างมันไม่เป็นไร ไม่กีตาร์อีต้าหยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาด้วยมือ ถ้าต้ามือสะอาดแล้วอ่ะหยิบหยิบขึ้นมาด้วยมือเลย แล้วก็แบบปั้นปั้นเหมือนพี่อ่ะ มันมันมันปั้นดินน้ำมันอ่ะ
ป้าแบบนั้น
นึกออกปะดินน้ำมันอ่ะ
แต่ดินน้ำมันอันนี้มันไม่ใช่ดินน้ำมัน
มันคือมันคืออะไร
มันคือแป้ง
ปั้นอย่างนี้เหมือนพี่ ปั้นเท่ากันไม่ได้เท่ากันนะ แล้วปั้นอย่างนี้ ได้อยู่อย่าเลยค่ะมือแล้วเออเป็นห่วงเนาะ ไม่เป็นไรปั้นไปเรื่อยๆมันปั้นได้
บีชโบ
กีตาร์ ทุกคนอีกแป๊บนึงเนาะค่ะต้องไปแล้วนะคะเราจะได้ทำต่อเราจะก็อดกิน
อืมเหรอให้หนูกินด้วย
โอเคเดี๋ยวเรากลับมารอกินเดี๋ยวเราถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรอกีตาร์
หนูอยากแบนน่ะ
อย่าเพิ่ง ขนาดยังไม่ได้เดี๋ยวกีตาร์อย่าเพิ่งแบน คืออันเนี้ยคือเราไม่ยังไม่รู้เลยว่าแบบขนาดมันเท่ากันหรือยังมันน่าขนาดเท่ากันค่ะทุกคนทั้งสองลูก
พี่ชาลองมาวัดดูสิ
ก็จริงนิดนึงนะ อ่ะลองวัดดิ
ยังไม่ทำเลย
คือมันต้องให้แป้งใช้แป้งให้หมดทุกคนไม่งั้นมันจะได้กินพิซซ่าแค่ชิ้น mini size
และ big size แต่ถ้าเราทำบนรวดเดียวมันจะกลายเป็น อันใหญ่
หนังใหม่นะอย่าเพิ่งอายนะลูกถ้าลูกอายนิดเดียวนิดเดียวลูกจะต้องไปล้างมือใหม่ น้องหนูทรมานนะทุกคน สู้ได้สิบนาทีหนูก็จะได้ไปแล้วลูก
วางไว้ตรงนี้เลยครับ
ยังไม่เสร็จ
มันเสร็จแล้วดิลูกเนี้ย
แล้วว่าแล้ววันจะได้ทำสักที
ลูกนี้มันเสร็จแล้ววางไว้ก่อนสิ
ยังไม่เสร็จ
ลูกนี้ใหญ่ขนาดนี้ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ใช่ยังไม่เสร็จ ต้องปั้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน สวัสดีฉันชื่อจิซ่าสวัสดีฉันชื่อว่าบางนกอ
ฉันชื่อพิซซ่า
ระหว่างเราเราก็จะได้ต่อคำกับกีตาร์นะคะทุกคนกีตาร์สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
มิกู
มี
อีโต้
รถ
เอ่อโตโยต้าเหรอ
แลมโบ
แลมโบ
ฉันบอกไปสามสี่ห้ารอบแล้วว่าแลมโบ
แลมโบเรนโบว์
แลมโบ เยลลี่
ปีโป้
โอเคทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราปั้นเสร็จแล้วเราเราจะมาต่อกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะนี่พร้อมกับแป้งพิซซ่า หิวเลย หิวมากๆตอนเนี้ย <laughs> ทำเสร็จแล้วเป็นกันกินต่อ อร่อย โอเคทุกคน เขาบอกว่าให้กดบนแป้นพิมพ์นะ
หนูอยากกดบ้าง
อยากกดเหรอ โอเคงั้นให้กีตาร์เป็นคนกดพิซซ่านะคะ
อุ้ย แล้วใช้ฝ่ามือในการกด
โอเคค่ะทุกคนต่อไป เราจะทำอะไรอะชีสเหรอ มันคือชีสแน่ๆเลยทุกคน
มันคือเบคอน
ชีส
อ๋อ ดูข้าวขั้นตอน
ขั้นตอนที่สี่ทุกคน โดยชีสเราจะเอาอันนี้ What color is it? Is blue. เดี๋ยวชีสสีฟ้าเหรอ จัดไปตัดอย่าเล่นนะลูก จริงจังนะเนี่ย
พิชา
อืม ใช้ได้ใช้ได้ นี่เดี๋ยว
เหมือนนวดแป้งเลยตรงนี้ยังไม่ได้
โอเคเสร็จแล้วปุ๊บเขาบอกของเราเขาบอกว่าให้ใส่น้ำทั้งหมดหนึ่งตวงนะคะ นี่ใส่น้ำ
พิซซ่ามันบางนิดนึงไม่เป็นไรใช่ไหม
ฮะ
มันต้องบางอยู่แล้วใช่ไหมพิซซ่าเนี่ย
ไม่รู้สิเขาบอกเพราะเขาดูจากภาพก็บางๆอะนะ
อืมเราจะทำมันออกแบบนี้ครับ
ไฟน้องเราน้องน้องน้องเราตื่นเต้นมากๆเลย
อืม
ตื่นเต้นเหรอลูก
ตื่นเต้นมากสิใช้แบบกัน
โอเคใส่น้ำเสร็จแล้วมาไว้ตรงนี้ ต่อไปคนเราชอบนี้สุดๆแล้วทุกคนเวลาคนว่าคนมันยากสุดๆแล้วอะ
แล้วพี่ชา
กีตาร์อยากกีตาร์มากเลยอะทำน่ากินมากพิซซ่าโอเคเอาไว้เลยเอาไว้เลย
ตีบ
พิซซ่าหน้าเฮ้ยพิซซ่าคล้ายๆพิซซ่าทอดเลยทุกคนแบบมันมีแบบคล้ายๆคือปุระ
อันที่สองแบนเลยนะ
I love you baby.
อ้าวเรียกหนูเองทำไม
I love you all older
ไม่ต้องพูดโอเดอร์ด้วย
younger sister.
โอเค
คนคนคน
อืมฉันต้องแบบนี้
คนไปเรื่อยๆนะคะทุกคนชึบชึบชึบส่วนกีตาร์กำลังทำพิซซ่าอย่างเมามัน นี่ฉันกำลังทำได้พิซซ่า
ทุกคนทุกคนคิดว่าออกมามันจะน่ากินไหมคะ
ไม่
เอา
เพราะขี้มือพวกเราไม่น่ากินอ้าว
เอาโอเค
โอเคทุกคน เดี๋ยวน้องกีตาร์จะต้องไปแล้วนะคะ ทุกคนน้องอาจจะไม่ได้เจอน้องกีตาร์แล้วเดี๋ยวน้องกีตาร์จะมาอีกทีในตอนกิน โอเคทุกคนตอนนี้เราปั้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้ โอเค ต่อไปนะคะเราจะใส่ผงสีชมพู นี่เลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะตัดถุงแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราจะใส่ผงสีชมพูในกล่องนี้นะคะ นี่เป็นอันนี้จะเป็นเบคอนนะคะทุกคน ต่อไปเขาบอกว่าให้ใส่น้ำหนึ่งถ้วยตวงนะคะ เราจะใส่น้ำกันเลย หนึ่งถ้วย ตึ๊ก คนคนเข้าไป เบคอนดูน่ากินมากๆเลยอ่ะ กลิ่นหอมมาก แล้วเข้าใจว่าของของญี่ปุ่นเราชอบของญี่ปุ่นตรงนึงคือแบบเขาทำแบบดูมีความพิถีพิถันมากๆเลยทุกคนแบบน่ารักมากๆเลยอ่ะโอเคทุกคนทำเสร็จแล้วโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราได้เบคอนแล้ว เราจะปั้นๆนะคะ แล้วก็ใส่สิ่งนี้ นี่ค่ะ ตรงช่องนี้ช่องเล็กๆนะ โอเคเรามาปั้นกันเลย แล้วหนึ่ง ปั้นไม่ได้ ครับ ค่ะจริงแล้วเขาบอกให้เราปั้นเราก็ต้องตัดตามร่องนะคะ แล้วก็จะตัดตามร่องนั้นแหละอ้าวโอเค เราพูดทำไมเนี่ย ต่อไปเขาบอกว่า ให้เอา อ๋อมาทำเป็นซอสมะเขือเทศนะคะทุกคนผงสีแดง ใส่ไปเลย จริงๆนะทุกคนซอสมะเขือเทศกลิ่นหอมมากๆเลยอะ แบบคนญี่ปุ่นแบบเขาใส่ใจทำขนมขนาดนี้เลยเหรอ แบบมีความแบบจริงจังมากๆเลยกับการทำอ่ะแบบขนาดกลิ่นยังมันเหมือนทุกคน โอเคต่อไปใส่น้องเอ้ยน้ำน้องอะไรใส่น้ำ น้ำสองถ้วยตวงนะคะ สงสัยถุงสีม่วงๆคืออะไรอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้ว มันเป็นที่โรยผงทุกคนเป็นโรยแบบ ชิ้นเล็กๆน่ะโรยแบบเล็กๆแค่ว่าเขาไม่บอกเรา โอเคทุกคนเราจะตักซอสมะเขือเทศใส่พิซซ่าที่กีตาร์ทำแล้วนะคะพิซซ่าเป็นลุง ขอตั้งชื่อพิซซ่ากีตาร์ว่าพิซซ่าน่ะซากุระ หาเลยเทอย่างนี้ ทำถูกแล้วเนาะ น่ากินมากๆเลยอ่ะ กลิ่นหอมมากๆทุกคน โอเคทวนนิดนึง โอเควันนี้ไม่ต้องใช้แล้วทุกคนแล้วก็ยกมันทิ้งไปเลยยูฮูตึก ไม่ยกนะทุกคนเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวเปล่า ต่อไป นี่วัตถุวัตถุดิบเรามาแล้ว เขาก็บอกว่าให้เราแบบ ตกแต่งเองเลย เพราะว่าชีสเนี่ยใส่แล้วใช่ไหมคนมันจะยืดยืด โอเค ต่อไปใส่แฮมนะคะทุกคน ก็ตามนี้เลย โอเค เย้ เสร็จแล้วทุกคน แล้วเราจะเอาไปเวฟนะคะทุกคน แล้วเราจะกลับมาอีกรอบนึง เจอกัน ไปแล้วยูฮู โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้กลับมาพร้อมกับพิซซ่าแล้วนะคะ นี่ น่ากินมากๆเลยทุกคน น่ารักมากๆเลย ทุกคนจะบอกว่ามันมีข้อผิดพลาดอันหนึ่งของเราคือ เราคือเราอะ เราไม่รู้ เราลืม คือมาฝรั่งอะเราเวฟหนึ่งนาทีเขาให้เวฟแค่สามสิบวิไม่ก็ยี่สิบวินาที เออ ชีวิตเรา ไม่เป็นไรทุกคนก็กินไม่ได้ก็ทิ้งเลยนะคะทุกคน โอเค กลับมาเข้าเรื่อง ต่อไปนะคะ เราต้อง ใส่ผงสีม่วงๆ อันนี้ แกะก่อน ชุบ นี่ นี่ไง มันคือ มันคือสิ่งที่เรียกว่าผักจิ๋ว เนี่ย เราจะตกแต่งนะคะ ไปไปเลย ยูฮู ชึบ ชึบ และนี่คือ คือในเนี้ยเขาจะมีสีเหลืองกับสีเขียวนะคะ ทุกคนที่เขาให้ใส่ จะชิมนะคะทุกคน เพราะว่ามันเขาให้เยอะมากๆเลยอะ นี่ หน้าตาเนี่ยหนึ่งนะ เห็นไหมอ่ะ นี่ค่ะทุกคนมันเป็นประมาณนี้นะ ว้ายตก อ้ายตกแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเก็บ โอเคทุกคนเราจะชิมกันนะคะ อืม มันเป็นนี่นี่ มันเป็นผักอบแห้งอะกรอบๆทุกคน เอ๊ะ เสร็จละ เช็ค ต่อไป สุดท้ายแล้วทุกคน ทำน้ำเมลอน นี่กระถุงอันนี้เลย สีเขียวๆ นี่ เดี๋ยวเราจะใส่กันเลย อันนี้เขาบอกว่าให้ใส่น้ำทั้งหมด อ่ะ ทุกคนช่างเถอะอ่านไม่ออก <laughs> ขี้เกียจแปล ก็ตักน้ำใส่ในนี้นะคะ ใส่น้ำประมาณนี้ กะกะเอาแล้วกัน ก็น่าจะประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วก็ใส่ อุ๊บ เฮ้ย มากทุกคน กีตาร์ไม่ชอบกินเรากินเอง กีตาร์ไม่ชอบกีตาร์ชอบกินแต่น้ำเปล่าทุกคนกับนม แล้วก็นมช็อกโกแลต กินเองที่ที่นางชอบกินแล้วก็น้ำมะพร้าว เพราะฉะนั้นเราจะกินอันนี้เอง เห็นไหม <laughs> รู้ทุกอย่างที่น้องไม่ชอบ น้องชอบไม่รู้รู้แต่น้องไม่ชอบคืออะไร อันนี้ โอเค อันนี้คือแล้วแต่คนนะคะ บางใครที่แบบ อยากจะแบบทำให้แก้วน่ารักน่าตะมุตะมีก็ตัดแบบเราได้เลย นี่เขาจะมี เขาจะมีรอยปะปะอยู่นะคะทุกคน เขามีรอยปะให้เราอยู่ อ้ายตก ตัดตัดตัด นี่เราได้ป้ายเมลอนแล้วทุกคน เราจะไปแปะสกอตเทปกันนะคะทุกคน แป๊บนึงนะ เนี่ยทุกคนมาละสกอตเทป เดี๋ยวจะแปะกันเลยนะคะ ชึบแล้วเราก็แบบลืมว่าเราจะต้องแบบใส่นี่ก่อน ใส่สิ่งที่เรา <laughs> สกอตเทป แล้วก็เลยเล่นแบบ ใส่น้ำก่อนแล้วก็ลืมแปะขวด Wow, it's very amazing. ไม่เป็นไร ช้าๆทุกคน ช้าๆนะ ช้าๆนิดเดียว หกเมื่อไหร่คืออดกินเท่านั้นแหละจบๆ เดี๋ยวละจะได้ละ เย้ เสร็จแล้วทุกคน นี่คือเซตอาหารของเซตขนมพิซซ่าของญี่ปุ่นนะคะทุกคน เสร็จแล้ว เย้ปรบมือ เดี๋ยวเราจัดใส่จานก่อนแป๊บนึงนะ โอเคค่ะทุกคน นี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ จัดอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามรูปนี้เลย โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวจะรอกีตาร์มากินพร้อมกันนะคะ ไปเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้น้องกีตาร์มาแล้วยูน้องกีตาร์มาแล้ว เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะทุกคน โอเค กีตาร์พิซซ่าขอชิ้นให้กีตาร์เอากันให้กีตาร์เอากันไป
ไม่ใช่น้ำตาล
อันนี้คนละสองชิ้นนะพี่กีตาร์ชอบกินน้ำ
เดี๋ยวเอาอันนี้
แล้วชิมดิเอาชิมเลยชิมเลย อร่อยไหม
อืมอร่อย
พี่กินอันนี้
อร่อยอยู่
กินหน้าหัวใจ อืมไหนอร่อยทุกคน กินน้ำด้วยนะคะ อืม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ข้างบนนี้เลยกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันด้วยนะ เราจะได้ทำ อี พี สองกันต่อเนาะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย